สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับสำหรับต้นสัปดาห์นี้นะครับเราก็มาพบกันกับเรื่องง่ายๆสบายๆนะครับกับเรื่องการใช้ถ้อยคำสุภาพครับเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปรู้จักการใช้ถ้อยคำสุภาพเรามารู้กันก่อนว่าคำสุภาพคืออะไรนะครับคำสุภาพนะครับเป็นการใช้ถ้อยคำสุภาพโดยเลือกใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะและบุคคลนะครับ คำสุภาพนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของคำราชาศัพท์นะครับโดยการใช้คำสุภาพเนี่ยนะครับไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับบางคำใช้ในภาษาพูดบางคำใช้ในภาษาเขียนนะครับวันนี้เราจึงต้องมาเรียนกันว่าถ้าหากเราอยู่ในสถานการณ์ต่างๆและเราจำเป็นต้องใช้คำสุภาพเพื่อสนทนากับคู่สนทนาเนี่ยเราควรจะพูดอย่างไรนะครับเรามาดูกันต่อเลยครับ ตัวอย่างการใช้คำสุภาพนะครับเรามาดูกันที่ประโยคแรกเรามาลองดูพร้อมกันนะครับ สวัสดีค่ะน้าเชอหนูมารบกวนแต่เช้าหรือเปล่าคะ สำหรับบทสนทนานี้นะครับก็เป็นการ น่าจะเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่พูดกับน้าเชอนะครับอาจจะมีเรื่องมาพบกันสักอย่างนะครับจึงถามน้าเชอก่อนว่าสวัสดีค่ะน้าเชอหนูมารบกวนแต่เช้าหรือเปล่าคะ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นการใช้ถ้อยคำสุภาพอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าในบางครั้งไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์นะครับหรือว่าการไปพบกันกับใครคนหนึ่งหากเรามีเหตุจำเป็นบางประการนะครับเราก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องต่างๆที่เราต้องการสนทนานั้นเราควรจะถามเขาก่อนว่า เรามารบกวนเขาหรือเปล่าเขาสะดวกคุยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงออกถึงมารยาทนะครับทางการสื่อสารอีกรูปแบบหนึ่งนะครับต่อมาครับ สวัสดีครับน้าเวียขอรบกวนน้าเวียหน่อยครับ ตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่มีเรื่องที่จะขอรบกวนผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับจึงบอกว่าสวัสดีครับน้าเวียขอรบกวนน้าเวียหน่อยครับ นะครับต่อมาเรามาดูอีกประโยคต่อมา ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณลุงตกใจครับ สถานการณ์นี้อาจจะเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ไปทำให้คุณลุงตกใจนะครับจึงรีบขอโทษว่าขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณลุงตกใจครับ ต่อมาครับขอบพระคุณค่ะหนูขอฝากขนมไว้ก่อนนะคะ นะครับตัวนี้เห็นไหมครับผู้ใหญ่นะครับอาจจะให้ขนมเราเราก็เลยขอบพระคุณค่ะหนูขอฝากขนมไว้ก่อนนะคะก็แต่ว่าตอนนั้นเราอาจจะยังไม่สะดวกที่จะรับมานะครับเราเลยบอกว่าขอฝากไว้ก่อนพวกเราสังเกตด้วยนะลูกการใช้คะค่ะคำว่าคะมีไม้เอกไหมครับ ถูกต้องครับไม่มีไม้เอกส่วนคำว่าค่ะค่ะคือพยักหน้าค่ะคือพยักหน้าเพราะฉะนั้นให้จำไว้เลยว่าใส่ไม้เอกเหมือนที่เราพยักหน้าก็คือขีดไม้เอกนะครับคะไม่มีไม้เอกค่ะมีไม้เอกนะครับ ต่อมาครับคุณครูครับคุณครูอังคณาให้มาเรียนว่าพร้อมแล้วครับ นะครับตัวนี้นะครับอาจจะเป็นนักเรียนคนหนึ่งนะครับที่คุณครูอังคณาเนี่ยขอให้ไปเรียนกับคุณครูอีกท่านหนึ่งว่าตอนนี้คุณครูท่านพร้อมแล้วนะครับการที่เราจะไปแจ้งเรื่องบางอย่างให้ผู้ใหญ่ทราบนะครับถ้าหาก เป็นคำศัพท์ที่เหมาะเลยนะครับเราควรใช้คำว่าเรียนนะครับเนี่ยครับอย่างเช่นตัวนี้ก็คือคุณครูครับคุณครูอังคณาให้มาเรียนว่าพร้อมแล้วครับ ถ้าเราบอกว่าใช้ว่าบอกอะไรเนี่ยจะไม่เป็นทางการเท่าไหร่ครับคุณครูอังคณาให้มาบอกว่าพร้อมแล้วครับก็จะดูไม่เป็นทางการเท่าไหร่นะครับถ้าหากเราใช้คำว่าเรียนได้จะสุดยอดมากๆเลยนะครับต่อมาครับป้าสมรขาเดี๋ยวหนูช่วยเก็บให้ค่ะ ตัวนี้นะครับเด็กหญิงคนนี้นะครับแสดงความมีจิตอาสานะครับเห็นคุณป้าสมรทำอะไรสักอย่างหล่น นะครับจึงอาสานะครับที่จะเก็บให้คุณป้าสมรครับ ต่อมาเรามาเข้าสู่ช่วงกิจกรรมสถานการณ์แบบนี้บอกครูทีต้องพูดอย่างไรกันเลยดีกว่าครับครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับครูนะครับก็จะให้นักเรียนนะครับดูสถานการณ์ดังต่อไปนี้นะครับที่ตรงกับเลขที่ตัวเองนะครับครูจะกำหนดห้วงเลขที่ไว้ให้นะครับเช่นจากเลขที่1ถึงเลขที่5ให้ตอบคำถามจากสถานการณ์นี้เลขที่6ถึงเลขที่10นะครับให้ตอบคำถามจากสถานการณ์นี้นะครับให้นักเรียนดูเลขที่ของตัวเองแล้วก็เขียนสถานการณ์ลงไปนะครับว่านักเรียนได้สถานการณ์อะไรตามที่ครูกำหนดให้จากนั้นให้นักเรียนเขียนตอบตนะครับขีดเส้นใต้2เส้นแล้วก็ลองเขียนตอบมาดูสิครับว่าหากนักเรียนตกอยู่ในสถานการณ์ดังต่อไปนี้นักเรียนจะพูดสื่อสารกับคู่สนทนาหรือบุคคลที่ครูกำหนดให้อย่างไรนะครับ เรามาดูกันที่สถานการณ์แรกกันเลยครับสถานการณ์แรกนะครับสำหรับเลขที่1ถึงเลขที่5นะครับ สถานการณ์มีอยู่ว่าหากวันนี้นักเรียนมีอาการไม่สบาย และจำเป็นต้องโทรศัพท์หาคุณครูประจำชั้นเพื่อขออนุญาตลาป่วยเป็นเวลา1วันนักเรียนจะเรียนคุณครูทางโทรศัพท์อย่างไร นะครับ สำหรับข้อนี้นะครับครูก็ขอแนะนำนิดนึงนะครับว่าการสนทนาทางโทรศัพท์นี้นะครับหากเรานะครับไม่ว่าโทรไปหาใครก็ตามนะครับเมื่อปลายสายนะครับรับสายแล้วเราควรแนะนำตัวก่อนว่าสวัสดีครับผมชื่ออะไรนะครับหรือหากเป็นนักเรียนก็ควรจะบอกด้วยว่าอยู่ห้องไหนนะครับ จากนั้นควรถามว่าไม่ทราบว่าคุณครูสะดวกคุยไหมครับหากคุณครูสะดวกคุยนะครับเราจึงเรียนเรื่องที่เราโทรมาบอกกับคุณครูนะครับ โอเคครับต่อมาครับเป็นสถานการณ์สำหรับเลขที่6ถึงเลขที่10นะครับสำหรับเลขที่6ถึงเลขที่10นี้นะครับสถานการณ์มีอยู่ว่า หากนักเรียนพบคุณครูเพ็ญศรีกำลังเดินถือของหลายถุงเลยนะครับและนักเรียนอยากเข้าไปช่วยนักเรียนจะกล่าวกับคุณครูเพ็ญศรีว่าอย่างไรนะครับก็ให้นักเรียนลองจินตนาการดูนะครับหากนักเรียนอยากเข้าไปช่วยครูเพ็ญศรีนะครับเมื่อพบครูเพ็ญศรีแล้วเนี่ยนักเรียนจะพูดกับครูเพ็ญศรีว่าอย่างไรนะครับต่อมาครับสำหรับเลขที่ 11 ถึงเลขที่ 15 นะครับ สถานการณ์นี้นะครับก็คือหากคุณครูอังคณาให้นักเรียนไปบอกท่านผู้อำนวยการว่าตอนนี้คณะครูทุกท่านพร้อมแล้วค่ะ เมื่อนักเรียนไปพบท่านผู้อำนวยการแล้วนักเรียนจะเรียนกับท่านผู้อำนวยการว่าอย่างไร นะครับอย่างที่ครูเคยแนะนำไปนะในช่วงตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับก็คือหากเราไปพูดกับผู้ใหญ่ไปบอกไปกล่าวอะไรสักอย่างกับผู้ใหญ่นะครับไปแจ้งอะไรสักอย่าง เราควรจะใช้คำว่าเรียนนะครับนักเรียนลอง เขียนมาดูนะครับว่านักเรียนจะพูดอย่างไรหากอยู่ในสถานการณ์นี้นะครับต่อมาสำหรับเลขที่ 16 ถึง 20 นะครับ สถานการณ์มีอยู่ว่าหากนักเรียนไปเที่ยวต่างประเทศมานะครับครูกำหนดให้เป็นประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วผู้ปกครองให้นำของฝากมามอบให้กับคุณครูเย็นฤดีนะครับนักเรียนจะกล่าวกับคุณครูว่าอย่างไรนะครับนักเรียนนะครับไปเที่ยวฝรั่งเศสมาเอาของมาฝากครูนะครับนักเรียนเอามาให้ครูแล้วเนี่ยนักเรียนจะพูดกับคุณครูว่ายังไงบ้างนะครับลองเขียนมาดูครับต่อมาสำหรับเลขที่ 21 ถึงเลขที่ 25 นะครับ ก็คือสถานการณ์คือหากคุณลุงตู่นะครับเป็นคุณลุงข้างบ้านของนักเรียนนะครับเป็นคนละคนกับที่นักเรียนรู้จักนะครับไม่ใช่คนนั้นนะครับไม่ใช่คนนั้น โอเคครับหากคุณลุงตู่นะครับคุณลุงข้างบ้านของนักเรียนนะครับป่วย แล้วผู้ปกครองเนี่ยให้นักเรียนนะครับนำของไปเยี่ยมให้กำลังใจคุณลุงตู่ที่โรงพยาบาลนะครับนักเรียนจะกล่าวกับคุณลุงตู่ว่าอย่างไร นะครับเมื่อนักเรียนเอาของสักอย่างหนึ่งนะครับไปมอบให้กับลุงตู่แล้วเนี่ยนักเรียนจะพูดกับลุงตู่ว่าอย่างไรนะครับคำพูดนี้ก็ควรจะเป็นคำพูดเชิงให้กำลังใจนะครับเพราะว่าคุณลุงตู่เนี่ยป่วยอยู่นะครับหรือว่านักเรียนจะพูดในทำนองไหนลองสร้างสรรค์กันมาดูนะครับต่อมาครับสำหรับเลขที่ 26 ถึงเลขที่ 30 หรือถ้าห้องไหนมีมากกว่านั้นก็จะอยู่ในสถานการณ์นี้นะครับ สถานการณ์มีอยู่ว่านะครับหากวันนี้เป็นวันเกิดของเชอปรางเพื่อนสนิทของนักเรียนนะครับและนักเรียนเตรียมของขวัญมามอบให้กับเชอปรางนักเรียนจะมอบของขวัญและกล่าวกับเชอปรางว่าอย่างไรนะครับก็คือวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเชอปรางนะครับนักเรียนมีของขวัญสักอย่างมามอบให้กับเชอปรางนักเรียนจะกล่าวกับเชอปรางว่าอย่างไรนะครับก็จะเป็นในส่วนของการกล่าวอวยพรนะครับลองดูนะครับว่านักเรียนจะสามารถพูดในสถานการณ์ต่างๆได้ดีไหมนะครับลองดูนะครับขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า จากสถานการณ์ทั้งหมดที่ครูกำหนดให้มานี้นะครับ ก็คือให้นักเรียนนะครับ เขียนสถานการณ์นะครับ ในช่วงเลขที่ของตัวเองนะครับ ลงไปในสมุด จากนั้นตอบตอบแล้วก็เขียนตอบมาว่านักเรียนจะพูดอย่างไรเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ครูกำหนดให้นั้นตามเลขที่ของตัวเองนะลูก แล้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็เก็บไว้แล้วรอมาส่งครูวันเปิดเทอมนะครับ ลองดูนะครับ สรุปแล้วนะครับ การใช้ถ้อยคำสุภาพนี้นะครับ เป็นการเลือกใช้คำให้ถูกต้องนะครับ เหมาะสมตามกาลเทศะและบุคคลครับ โดยการใช้คำสุภาพเนี่ยนะครับ ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวอย่างที่ครูนะครับได้กล่าวไปนะครับ จึงจำเป็นต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์ของผู้พูดนะครับ ในการเลือกใช้ภาษาให้เหมาะสมตามบริบทต่างๆ วันนี้ครูจึงให้พวกเรามาฝึกกันไงครับ นะครับ แล้วก็สำหรับช่วงปุจฉาวิสัชนานี้นะครับ เช่นเคยครับ หากนักเรียนมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรนะครับ นักเรียนสามารถคอมเมนต์ลงที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวครูจะมาทยอยตอบพวกเรานะครับ แล้วก็สำหรับเรื่องการใช้ถ้อยคำสุภาพในวันนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอพบกันในเรื่องต่อไปว่าเราจะมาพบกันในเรื่องอะไรนะครับ หากนักเรียนดูคลิปแล้วนะครับ เข้าใจนะครับ โอเคกับการทำคลิปของครูนะครับ ขอให้นักเรียนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับครูด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ